ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไฟไหม้บ้านในช่วงจังหวะช่วงเย็นที่ลมแรงมาก งานนี้ทำให้ไฟเนี่ยมอดบ้านไปถึงสี่หลังภายในครึ่งชั่วโมง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตัวอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว เพราะว่าในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนั้นเป็นช่วงเย็นของทางภาคอีสานที่มีกระแสลมค่อนข้างที่จะแรง เพราะว่าเป็นหน้าหนาวหลังจากเกิดเหตุไฟลุกลามไปถึงสี่หลังนะคะ รถดับเพลิงหกคันเข้าไปดับไฟ แต่ว่าระหว่างที่เข้าไปก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นซอยที่คับแคบประจวบกันพอดีนะคะ ในซอยนั้นก็มีการจัดงานบวช มีการตั้งเต็นท์ปิดทาง แน่นอนแล้วค่ะว่ารถนั้นก็ต้องจอดรอเพื่อให้ผู้คนนั้นรื้อถอนเต็นท์ออกจึงจะสามารถนำรถดับเพลิงเข้าไปดับไฟได้เจ้าหน้าที่นะคะก็ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะควบคุมควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดนะคะ ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มามุงดูเหตุการณ์กันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่เป็นเจ้าของบ้าน ส่วนสาเหตุนะคะก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เกิดจากการช็อตนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวคงต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก่อนนะคะว่าจุดไหนกันแน่นะคะที่เป็นตัวจุดชนวนของการเกิดความเสียหาย แต่ว่ามีการประเมินมูลค่าความเสียหายกันในเบื้องต้นแล้วนะคะ น่าจะสักประมาณ ห้า ล้านบาทค่ะ